สวัสดีครับเมื่อนี้เป็นเสาร์วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเมื่อนี้มาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหนองพอกนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับตลาดที่มีต้นไม้หลายๆนี่แหละครับโฮมดีๆ นะครับ อ่า เดี๋ยวจะพา พี่น้องเบิ้งเอาตัวใกล้ๆก่อนนี่ครับนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับของอยู่บ่
จากกุชุ่มเลยครับเด้ออ่าเอาห้อยไส้
ครับครับ ครับ
นี่ในแม่งามๆเปิดเท่าไหร่ละบาทนี่
เปิดเศร้าเจ็ดครับ
แม่สาวบ่
แม่สาว
แม่สาวเปิดยี่สิบเจ็ดสองหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่นี่นะครับ
ร้อยสี่สิบเนาะเอายาวอยู่เด้อเอาแข้งขาเพิ่นดีบ่
ดีเบิดครับ
ดีหมดเนาะเชื่องดีเนาะ เอาเป็นแม่สาวประมาณจักปีแล้วครับนี่สองสองกัวบ่
สองตัวครับ
อืมสองกัวบ่มีตำหนิเนาะ
พอมีครับผมมีครับ
อืมร่ำตัวดีเด้อเอา ค่าถูกถูกเด้อแม่สาว
ติดต่อได้
อืมแม่สาว อืมเอาสมบูรณ์สมบูรณ์นิ่งดีเนาะจับกระบดจริง
พอตีหูพวก
อย่าเฝ้าดึงมาเด้อ
หูพวกครับ
เอาโหโหดอืมนี่นี่ เชื่องดีเนาะเอาสองหมื่นเจ็ดถูกถูกเบิ้งหน้าไทยเงี้ยวๆให้เบิ้ง
เอาไงไม่ไม่
อืมเอาสองหมื่นเจ็ดถูกถูกตัวเดียวเอาเมื่อนี่บ่
ครับนี่ตัวเดียว
ตัวเดียวเลยเอาเบอร์โทรครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
ศูนย์สองสี่สี่
ศูนย์สองสี่สี่
ครับพ่อทราย
สวยสวย
เออพ่อกาก็ได้คือกัน
อืมพ่อไส้
อืมน้ำกันครับพ่อกา
พ่อไส้บ้านคำพักน้ำกุซุ่ม
ทำมังน้ำ ครับ
ยโสธรเด้อเอา สวยๆเลยบาทนี่
คุณคุยกันให้เอาเนี่ยแล้วมา
อืมเอาขอบคุณหลายๆ
คุณหลานนะพี่น้องเด้อมาซื้อโอ
อืม อืม้
บังครับ
เสียงดังเลยบ่นี่คือเสียงดังเลยบ่นี่
โอ้ย
สวัสดีครับ
ซื้องัวตัวนี้บ่ขาย
บ่ <laughs> อยู่ใส่งัวบ่นี่
บ่ถ่ายรูปเด้ตัวนี้
มีบ่มีบ่งัวบ่นี่
นี่ตัว
อยู่ใส่
นี่ตัวนึงนี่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 
เอาแล้วตัวนึง เออตัวใดตัวใด ตัวใดอีก
ได้แล้วพ่อกูมีเงินหรอ
นี่เอางามกว่าได้สันบ่มีไปเอางามแม่นบ่นี่
เยอะ
อืมตัวใดตัวนี้บ่
งามเอาแม่
อืมอันนี้เป็น แม่สาวบ่
แม่สาวเด้อ
อืม
เฮ้ย
อืมแม่สาวอันนี้ตัวผู้
เออต้นต้นไล่ออกไปเออ
อืม อืมแม่ แม่สาวเนอะเปิดเท่าไหร่ล่ะแม่สาวครับ สองหมื่นเอ็ดห้าร้อย โอ้สองหมื่นห้าพัน อืมสองหมื่นห้าพันทวนเนาะ แม่สาวเด้อครับเด้อ สีแดงแดงสองสองหมื่นห้าสองหมื่นห้า คนสูงเท่าไหร่ครับ อืมประมาณร้อย สามสิบนี่แหละเด้อเอาเนื้อหนังดีแข้งขาบ่มีตำหนิดอก นี่ครับเอาแม่สาวเด้อ ประมาณปีกว่าบ่ อืมปีกว่าๆเด้อครับนี่เด้อ สวยอยู่ครับสีแดงดีอืมเอาสีแดงดีหูสั้นๆนี่ละ อืมเป็นบามันนะครับเด้อเอา สมบูรณ์สมบูรณ์ นี่สมบูรณ์แข้งขาบ่มีตำหนิเด้อครับเด้อสองหมื่นห้าครับ อืมสองหมื่นห้า บาทนี้ตัวผู้นี่ได้บาทนี่ เท่าไหร่ตัวนี้ โอ้หมื่นห้านึงบ่ อืมอันนี้ก็ที่ร้อยสามสิบด้วยกันเด้อความสูง หนึ่งหมื่นห้าแข้งขาดีบ่มีตำหนิ <laughs> ตัวผู้ตัวผู้อืมคล่องแคล่วว่องไวเลย หมื่นห้ากับสองหมื่นห้าเนาะสองสองตัวอันนั้นแม่สาวอันนี้เป็นตัวผู้เนาะ
แม่น
เบอร์โทรครับบัดนี้
เบอร์โทร
อืม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามหกศูนย์
สองสามหกศูนย์
หนึ่งสามสาม
หนึ่งสามสาม
เออ
อืมโทรมาเบอร์นี้เลย
แม่เบอร์นี้เลย
พ่อหยังครับ
พ่อจำนง
พ่อจำนงจาก
จากเมยวดี
เมยวดีร้อยเอ็ดเอาโทรมาเบอร์นี้เนาะ
แม่งขอบคุณ
แม่สาวสวยๆขอบคุณหลายๆครับ อืม ห้อยหลวง ห้อยหลวง ป้าดห้อยหลวง ห้อยหลวงคือได้คือได้งามมาเถอะบ่เนี่ย
ของลูกของลูก
โอ้ใส่ของลูกบ่ โหมเตรียมเลยห้อย ห้อยโหมเตรียมเลย ยายจันบ่ต่อเดี๋ยวนี้ ผู้ใดต่อยายจันคือยายคมต่อเดี๋ยวนี้
บ่ดอกพุ่นพุ่นเด้อไม่ใช่แหวงตัว
โอ้ยายแหวง ไปที่เอาตัวงามๆนี่ก่อนนี่
ของแท้เด้อเออ
อืม
ได้เลย
แม่ลูกเลยนะ
แม่ลูกครับ
โอ้เบิ่งเบิ่งเลยจังได้สิไทยเหมือนบัดคือเหย้าคักแท้บัดนี้
มุไปให้น้องเลยเด้อ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไป
ไว้หนาจักบาทพุ่นเด้อผมอ่ะ
เออเออ
เดี๋ยวเขาจะจูงมาจะเข้าดอกเช็คคนนี้มาแล้วกัน
อืมเอาสวยๆเลยบัดนี้แม่ลูกแม่ลูกลูกมันเป็นงามแต่บัดนี้ ลูกแรกหรือลูกสองครับนี่ อืมเป็นลูกแรกเด้อนี่เด้อ หัวโล้นๆนี่เนาะโอ้คือสวยแท้นะสีแดงเด้อขาบางใหญ่ลูกก็ได้เอาจักปีแล้วลูกเพิ่นนี่ ลูกเพิ่น ประมาณจักเดือนโอ้เก้าเด้อลูกลูกลูกสาวเก้าเดือน โอ้แม่นี่ <laughs> กำลังส้มอยู่ส้มอยู่กับไทยน้ำนี่แหละเนาะ ยายแหวงส้มอยู่ผมกับไทยไปน้ำได้เนาะ อืมไทยเลยนี่ อืมแม่สูงเท่าไหร่ครับแม่นี่ ร้อยสี่สิบห้าบ่อ่างทองลึกๆเนาะเอาเบอร์เรื่องได้แข้งขาบ่มีตรงนี้เด้อสีแดงดีนี่ลูกคน ลูกเก้าเดือนครับนี่ ลูกเก้าเดือนนี่เก้าเดือนสูงประมาณจะ ยายแหวงได้บ่ร้อยร้อยสามสิบได้บ่ร้อย ได้อยู่ดอกเนาะเก้าเดือนนี่เนาะร้อยสามสิบทั้งใต้ดีแข้งขามีอย่างนี้ลูกคน สวยเลยบัดนี้นี่หน้าตาแม่ลูกละบัดนี้เอ้าแม่ลูกว่ามีตรงนี้เปิดเท่าไหร่ละบัดนี้แม่ลูกนี่ แสนเอ็ดเนาะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแม่ลูกเด้อครับเด้อ ชึบลูกเก้าเดือนสวยๆนี่แหละหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเบิ่งไทยเหมือนตัวทั้งพี่กัน นี่นะครับอืมเอาแม่ใหญ่ๆนี่เด้ออ่างทองลึกๆบ่มีตำหนิเด้อครับเด้อเอาสีแดงดีให้ลูกแดงดี อืมให้ลูกสีแดงดี สวยๆเลยบาทนี่อืมเอาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเนาะ อ้าวเบอร์โทรครับบาทนี่ ฮะ ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดหกแปดแปด เก้าห้าสอง อืมเอาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น อืมต่อรองได้ ห้อยหยังครับบัดนี้ ฮะ ห้อยโต้งจากสายง่วงงาม โอ้ราชภัฏโลเอ็ดนี่บ่ อืมนะครับสวยนะครับเดี๋ยวเอานี่เชียงดีพร้อมลูกเพิ่นเก้าเดือนครับเอาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ต่อรองได้หรือแสนเอ็ดเด้อเอาเบิ่งคักๆคนง่วงงามนี่ <laughs> นี่เด้อเอาสวยๆนี่ละ ชึบ เอาแสนเอ็ดลูกนี่บ่ต้องห่วงแล้วครับสีแดงเอาขอบคุณหลายครับเด้อ อืมเอา ลูกแรกบ่ครับนี่บ่ อืมเป็นลูกแรกงัวลูกแรกใส่ลูกเพิ่นบ่นี่สีแดงๆเนี่ยตัวเมียบ่ครับบ่
เจ้าบาทค่ะ
อืมตัวเมีย อืมมาสวยเถอะลูกลูกเพิ่น เบิ่งกันนะครับลูกเพิ่น โอ้สีแดงเลยลูกเพิ่นลูกตัวเมียเป็นลูกแรกเลยครับเด้อ ลูกแรกลูกแรกลูกเมียลูกเมียลูกแรกอืม อืมเป็นลูกแรกลูกตัวเมีย จักเดือนแล้วนะลูกเพิ่น สามเดือนเนาะอืมเอาสูงเท่าไหร่แม่เพิ่น ร้อยสี่สี่สิบขึ้นร้อยสี่สิบบวกขายดีบ่มีตำหนิเนาะ อืมให้ลูกดีตัวนี้เป็นลูกแรกได้ครับเด้อเอานี่ลูกแรกแดงๆเนี่ยบ่มีตำหนิเด้อลูกก็มีตำหนิ ในราคา มึงกันนะพ่อผม สี่หมื่นสี่พันเนาะ สี่หมื่นสี่พันนะครับเด้อเอาสี่หมื่นสี่พันบ่มีตำหนิเอาเบอร์โทรครับบัดนี้ ศูนย์หกสี่ หกสองเจ็ด หกสองหนึ่งแปดอืมเอาแม่ลูกสี่หมื่นสี่ต่อรองได้อีก พ่อหยังครับ
พ่อบนศิลภูมิครับ
พ่อบนเสลภูมิเนาะอืมเอา อืมพ่อบนเสลภูมิเบิ่งก่อนเบิ่งลูกอีกเด้อนี่ อืมสี่หมื่นสี่ถูกถูก นี่ เอาสี่หมื่นสี่เอาลูก สามเดือนสี่เดือนประมาณนี้ ฮะ ของผู้ใดแม่ขาวขาวนี่
ผู้ใดบ่ฮู้มาหาผู้ที่เจ้าของ
ตัวนี้เด้นี่ ของยายข้อง
ไม่เห็นหน้าเห็นตาโดนแล้ว
โอ้ยฝนตกบ่ได้มาเด้นะ ของยายต้องบ่เนี่ย
ครับผม
อืมเท่าใดแล้ว
เปิดไว้สองหมื่นเอ็ดพ่อ
สองหมื่นเดียวเนาะ
ครับผม
ได้ลูกเดียวสองหมื่นเอ็ด นิ่งๆเลยแม่ลูกหนึ่งเนาะ
ครับผมแม่ลูกแรก
อืมเปิดเท่าไหร่ก็
เปิดไว้สองหมื่นเอ็ด
สองหมื่นเอ็ดถูกถูกอืมแม่ลูกเดียวเนาะสูงเท่าไหร่ล่ะครับบัดนี้
สูงร้อยสี่สิบบวกอยู่แล้วครับ
ร้อยสี่สิบบวกเนาะขาดีป่ะครับ
แข้งขาประกัน
อืมหางยาวเลยลากดินเลยอืมลำตัวดีเอาลูกเดียวยังสดอยู่เนาะ
ครับ
สดสดสีดีเลยเอาเป็นตะเลี่ยงนะครับเด้อ
ราคาต่อรองหลายๆ
อืมสองหมื่นเอ็ดนี่อยากได้ซื้อแต่ว่ายังต่อรองได้เนาะ
ครับ
บ่มีตำหนิเนาะ
ประกันตำหนิทุก
อืมประกันตำหนิทุกหมองเลย
ครับ
อืมตัวเดียวมือนี่ มีอีกบ่ครับ
ตัวเดียวอ่ะ
เออเอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
แปดหกหกห้า
แปดหกหกห้า
ครับ
สองหมื่นเอ็ด
ของมือเด็ด
อยากได้อยากได้แต่ว่ายังต่อกันได้อยู่
อยากได้ รวบก็ขาย
อืม <laughs> เอาขอบคุณอะไรพ่อใหญ่ป้องอืม
ครับ
รูปนี่ขาย
ขายคือเขา
อืมขายที่เก่าเพราะว่าอยากขาย
อยากขาย
อืมอยากขาย แต่เอาเฮายอดมีบ่
นี่แต่ตัวน้อยนี่ว่ะ
อืมเท่าไหร่ล่ะครับนี่ เจ็ดพันห้า หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสูงเท่าไหร่ครับหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแม่สาวเนาะ แม่นางเนาะประมาณจักจักเดือนแล้วนี่ อืมอืม อืมประมาณจักร้อย ยี่สิบ อืมยี่ห้าบวกเอาแข้งขายาวอยู่แล้ว <laughs> อายุหน่อยๆเลยครับเด้อเอา ราคา หมื่นกว่าบาทหน่อยเนาะอืมเอาถูกๆเลยมื้อนี้ตัวเดียวเนาะ อืมเอาหมื่นกว่าบาทหมื่น เจ็ดพันห้าร้อยเอาเบอร์โทรครับ ศูนย์แปดห้า ห้าสี่ห้า ห้าหนึ่งเจ็ดห้า ยอด นามนโทรมาคุยกันได้อืมคุยถือกันไปส่งให้ ใส่แล้วบาทนี่ จะไปใส่แล้วใส่แล้ว
นี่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 
แม่สาวนี่นะเท่าไหร่แล้วครับนี่
สามหมื่น
สามหมื่นถ้วน อืม สามหมื่นถ้วนนี่ไง แม่สาว
แม่สาว
จักปีแล้วครับ
ปีกว่าเลยครับ
ปีกว่าๆ
ไม่ได้เลยครับ
แถวยังบ่ได้เลย แข้งขาเพิ่นดี
แข้งขาดี
ถกถอนบ่ได้ อืมไม่มีสูงเท่าไหร่แล้วครับ ปล่อยเพิ่นเลยปล่อยเลย อืม ร้อยสี่สิบบวก อืมร้อยสี่สิบบวกเนาะ ขาบุ้ยจะมีหางยาวหางลามดีเนาะ เอาสมบูรณ์แม่สาวแม่นี่เนาะราคาเท่าไหร่ก็
สามหมื่นครับ
สามหมื่นทวนๆเลยห้องไว้แต่ว่ายังต่อรองได้อืม โค้งสร้างใหญ่ดียาวเนาะ เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก
สามเก้าเจ็ดหก
สามเก้าเจ็ดหกอืมพ่อใหญ่คอน คำพังหนาม
คำพังหนามนั่น
อืมอ๋อมีอยู่บ่
นั่นแม่ลูก
อ๋อนึกว่าเหมือนแล้วได้บ่านี่
นั่นยี่สิบเจ็ด
ใส่ ยี่สิบเจ็ดบ่นี่
ยี่สิบเจ็ด
ลูกภูบ่
ลูกภูครับ
ลูกภูลูกแรกเพิ่นบ่นี่
ลูกแรกครับลูกแรก
โอ้ลูกแรกเนาะลูกภูลูกแรก อันนี้แม่เพิ่น
ครับ
สองเจ็ดบ่
ครับ
อืมถูกถูกเลยสูงเท่าใดแม่เพิ่นร้อย สามสิบ
นี่นี่
อืมร้อยสามสิบ
ครับ
แข้งขาบ่มีตำนี้
ครับผมมี
อืมไม่มีเลย อืมทกถอนบ่ได้ <laughs> เอานี่ลูกเด้อเป็นเป็นลูกเป็นลูกตัวผู้นะครับเด้อ ลูกผู้ลูกผู้สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ด เอาบ่มีตำหนิหยัง ไปใส่เราเจ้าของงัว ในคอน ในคอน สองเจ็ดบ่ สองเจ็ดบ่นี่
ครับสองเจ็ด
แม่ลูกนี่นะ เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก
สามเก้าเจ็ดหก
สามเก้าเจ็ดหก อ๋อพ่อใหญ่ค้อนนี่แหละเนาะเอาขอบคุณหลายครับ ใส่แล้วห้องห้องบ่นี่ นี่บ่ ก็ได้แล้วครับนี่ ฮะ
หมื่นเจ็ดพันแยกลูกแล้ว
เอา หมื่นเจ็ดพัน แลกลูกไปแล้ว
แมนครับ
ได้ลูกไม่เป็นเกลือ
ลูกไว้ตัวเดียว
โอ้ลูกตัวเดียว ลูกตัวเดียวบ่
ลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียวแยกไปจ้อยอืมเอาหมื่นเจ็ด อืมสูงเท่าไหร่แล้วแม่นี่คือไงแท้
สามเจ็ด
ร้อยสามสิบเจ็ดวัดแล้ว ขาเพิ่นบ่มีตำหนิ
มีหยัง
บ่มีหยังเลยทกถอนบ่ได้
กินยาดี
กินยาดีพร้อม หูยาวเนาะเป็นหูกระทบบ่ อืมเอา นะครับเอาให้ลูกได้ลูกเดียวนะครับเด้อได้ลูกเดียวบ่มีตำหนิ ราคาถูกๆแยกลูกไปแล้วอืม แยกลูกไปแล้วหน้าตาเที่ยงอยู่ครับเป็นตะเลี่ยงอยู่เด้อ เอาบ่มีตำหนิอืมแข้งขาหมื่นเจ็ดเนาะ อืมหางยาวเด้อเพิ่งแยกลูกไปเนาะ เอาหมื่นเจ็ดใส่แม่ได้อีกวะนี่
แม่บดนี่
อืมแม่นี่บ่ ขอบตาดำๆนี่นะ
แมน
แพนด้านี่บ่
ครับแยกลูกคือกันนี่ก็ได้
อืมแยกลูกคือกันได้ลูกยักโตครับนี่
ลูกตัวเดียว
โตเดียวแยกไปจักบาทแล้วบ่นี่
แปดห้าร้อย
สิบแปดห้าร้อย สูงร้อยสามสิบบ่ สิบแปดห้าร้อยแข้งขาดีเนาะ อืมได้ลูกเดียวนะครับเด้อ แม่บดบดนี่เนาะ ตาแพนด้านี่ได้ลูกเดียวด้วยครับแยกไปแล้ว เอาหมื่นแปดห้าร้อยอืม บ่มีตำหนิหยังคือกันละอืมหางยาวอยู่ <laughs> เดี๋ยวนะ เอา บ่มีตำหนิหยังเลยครับเด้อเชือบ หมื่นแปดห้าร้อยเนาะนี่เนาะได้ลูกเดียวเนาะแยกไปเนาะเอาเบอร์โทรครับบัดนี้
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
หกเก้าแปดสาม
หกเก้าแปดสาม
ไม่เอกลองครับมือเก่า
ร้อยร้อยเอกร้อยเอก
ครับผม
เสือตัวเก่านี่แหละ
ครับผม
ร้อยเอก จากล่องค่ำเด้อบ้านนาเลี้ยง
ครับผมแมน
อืมเอาแม่ใหญ่ของผู้ใดนี่
จักของไผ่บ่เลย
อืม เอาขอบคุณหลายครับเด้อเบิ้งแม่เบิ้ง
ครับผมครับ
เพราะว่าไทยตัวนี้เห็นนะ ครับผม
นี่บ่
ครับ
เออถามหาเจ้าของอยู่เมื่อกี้
โอ้ยเขาโทษกันสนั่นเลยตายเจ้ามือ
ใหญ่ๆใหญ่ๆนี่นะ
ครับผม
อืม
นี่ครับ
สวยๆหัวหัวโล้นไว้บ่
ร่นครับ
อืมเอา
ครับมันตู้ครับออกตู้
เพิ่นได้ลูกหนึ่งบ่
ครับฟ้าลูกหนึ่ง
อืมประมาณลูกหนึ่งเนาะ
ผม
ได้ลูกเดียวแยกไปแล้วเนาะ บาทนี้เปิดเท่าไหร่ครับบาทนี้
เปิดไว้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
อืมสองหมื่นแปดถูกถูกตัวนี่
ครับผม
สูงเท่าไหร่ล่ะครับ
สูงร้อยสี่สิบกว่า
ร้อยสี่สิบบวกข้างใต้ดีเลยเนาะเนี่ยยาวเลยเอาแข้งขามีตรงนี้
ครับผม ครับนมกับซี่ครับ
อืมเอาสมบูรณ์ดีนี่
ครับผมแข้งขาไง
เชื่องกับเชื่องเด้อแม่หัวโล้นๆนี่ <laughs> โอ้น่ะงัวแปดแสนเนาะ
ตะกี้แปดแสน
เหลือสองหมื่น
แปดพันหาครับ
แปดพันห้าร้อย เอายุคนี้ยุคนี้นี่
เขาเขาเบิ่งหน้าคอกเลยครับ
โอ้นิ่งดีเลยนี่เด้อ <laughs> โอ้ปะครับอืมเอาเป็นตะเลี่ยงเป็นตะเลี่ยง <laughs> เอานี่ครับได้ลูกเดียวเนาะ
เชื่องครับ ครับยังตัวได้อยู่หรอครับ
อืมแยกไปสองหมื่นแปดห้าร้อยยังต่อได้อยู่
ครับผม ครับ
เอาเบิ้งเนื้อหนังมันนะครับเด้อเอาถือว่าโค้งสร้างใหญ่ดอกร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ครับผม
อืมเอาหางยาวเด้อขาพวกมีตำนี้
ไว้เบ้าต่ำๆไว้นะครับ
อืมว่าวต่ำๆไว้
ครับ
อืมว่าวต่ำๆไว้อืมทั้งใต้ก็ดีเอา
เพราะมันเสื่อง
นี่แหละเป็นตะเลี่ยงครับเด้อสองหมื่นแปดห้าร้อยนะครับ ตัวเดียวบ่ครับ
ครับผม
เออเอาเบอร์โทรครับบัดนี้
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
ห้าห้า
ห้าห้า
หกหก
หกหก
เจ็ดหกแปดครับ
เจ็ดหกแปด
ครับผม
ตัวใหญ่ๆนี่สองหมื่นแปดห้าร้อย
รับประกันครับตำนี้ครับ
อืมห้องต่ำๆไว้อืมเอาอยากขายเนาะ
ครับ
อืมเอา ห้อย
อาครับ
ห้อยอาดเนาะ
ครับผมมาได้กุซุ่มครับ
งูกุชุ่มน้ำมันเอ่อห้อยยังก่อนเหรอห้อยลิ้นนะบ่
ครับผมมาทางหมดแล้วครับ
โอ้นะครับเด้อเอาห้อยอาดเด้อเขาโทรมาเนี่ยเอา นี่ครับเป็นตะเลี่ยงอยู่ได้นี่ครับเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับน้ำ รับประกันตอนนี้
อืมพ่อใหญ่นั่นไปใส่ละพ่อใหญ่ยังก่อน
เอาแม่พ่อของไป
พ่อใหญ่จันพันล้านใช่ไหม ใส่ใหญ่จันพันล้านว่ามาทายเนี่ยไปทางใดล่ะบ่ ใส่ครับของเฮาอยู่ใส่มีบ่ มีบ่ครับแถวนี้ พ่อใหญ่จันพันล้านไปทางใดว่ามาไทยในแถวนี้ พ่อใหญ่จันพันล้านเฮียไปใส่ ฮะ มีอยู่ใส่อีกเดี๋ยวนี้
ไม่ไทยเราไทยต้องเนี่ยนั่นตัวนั้น
ห้อยหลวงพิงต้นไม้แล้วเมื่อนี่ เป็นแนวไร
มี
บ่ได้ง่วมากบ่ได้
มันแพงตัวไหนพุ่นน่ะ แพงมันขายยาก เออ
อืม ใส่ตัวใดไงกะ
สามพันห้านี่
โอ้ตัวนี้บ่แม่นางน้อยนี่นะ
เออหมื่นสามพันห้า
หมื่นสามพันห้าร้อยอืม
เออร้อยโลบ่คิด
ร้อยโลบ่คิด
บ่
กินยาเก่งที่นั่น
บ่ได้พ้นแล้ว
หมื่นสามพันห้าร้อยร้อยเศร้าได้บ่นี่ร้อยสิบห้าเนี่ยเนาะ อายุเท่าไหร่นี่พ่อ ห้าเดือนแล้วบ่ พ่อห้าเดือนแล้วบ่นี่
พ่อเด้
อืมห้าเดือนเนาะ โอ้หกเดือนแล้ว หมื่นสามห้าร้อยเป็นแม่นางหน่อยนะครับเด้อหกเดือนหมื่นสามห้าร้อยของพ่อใหญ่กา อืมเอานี่ครับอืมถูกถูก เอา
หามาพิสก่อน
ลืมเบอร์โทรเราบ่นะ
จ้าจ้า
อืม คือเว้าดีเด้อจ้าจ้าแต่เว้าโทรศัพท์
ว่าไง
เอาได้ตัวเดียวนี่บ่
เดี๋ยวตัวเดียว
อืมเบอร์โทรได้บ่นี่ถามเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าหนึ่งแปด
ห้าหนึ่งแปด
เก้าเก้าห้าเจ็ด
เก้าเก้าห้าเจ็ด
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
ถูกถูก ง่วงหกเดือน
เออ
เสียงจริงโตจริง
ตัวจริงเสียงจริงมีตัวเดียว
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่กาบ้านคำพักน้ำ
แมน
กุดซุ่ม
กุดซุ่ม
ร้อยโลโบคิด
บ่คิด
อืมตาม
ไปเลย
เออไปเลยเอาขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ อันไหนก็ครับ อืมเอาแม่แยกลูกได้ลูกเดียวบ่ครับบ่ เอาแม่ลูกเดียวเนาะแยกไปแล้วเนาะ อืมแยกไปแล้วเนาะเปิดเท่าไหร่แล้วครับ
ได้เศร้าหาครับ
โอ้ถูกถูกด้วยนี่สองหมื่นห้านะ
ครับผม
อืม สองหมื่นห้าเอาถูกเลยซูเมอร์นี่ครับสูงเท่าไหร่ครับร้อย
ร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดบัดละเด้อเอาขาดีเนาะ ตำนี้บ่มีเนาะเอาเบือเรื่องก็ได้อยู่เนาะ แม่ลูกเดียวเด้ออืมเอาหางยาวหางรามดี ซี่โค้งดีเนาะเอาเป็นตะเลี่ยงครับ เอาเชียงอยู่เด้อนี่เอานี่หน้าตาเพิ่น อืมถูกถูกสองหมื่นห้า สองหมื่นห้านี่นะ อืมถูก ตรงสี่ร้อยโลเด้อครับสองหมื่นห้าเอาขาดี เล็บดี โค้งสร้างใหญ่ๆนี่แหละพี่น้องอยากได้เด้อหางยาวๆโครงสร้างใหญ่ๆหางยาวๆ อืมเป็นตะเลี่ยงเอาราคาถูกๆ สองหมื่นห้าได้ลูกเดียว อืมเอา เพิ่นอ่านค้นหาลูกเพิ่นเนาะเพิ่งแยกลูกไปบ่
แยกครับ
อืมเอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดหกแปดแปด
แปดหกแปดแปด
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง อืม ไปใช้ละงามๆ โอ้นี่บ่ โอ้ เอาห้อยยังก่อครับ
โต้งครับ
ห้อยตุ้ง
ราชภัฏร้อยเอ็ด
ราชภัฏร้อยเอ็ดเนาะอืมใกล้ๆนี่เนาะ เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ หาเบิ่งงัวบ่ครับบ่ โบ้ตัวเก่าตัวใหม่โบ้
เขาเจ้าต่ออยู่
โอ้ต่ออยู่บ่อืมเอาเอาต่อกันก่อนสั่น เดี๋ยวจะงอมา
ไปเด้อ
อยู่ทางใดแล้ว
พูดเหรอทางเก่าพุ่นเลย
อืมนั่นที่ไปได้บาทนี่ ยายอันในยังว่า ตัวเดียว โคโลเลยมั้ยเนี่ย สวยพร้อม เท่าใดแล้ว ฮะ
หมื่นแปดพันห้า
หมื่นแปดพันห้าอืมแม่สาวบ่ ถูกคือเก่าบ่ ของยายอันนี่ถูกบ่
สูงร้อยสามสิบขึ้น
หมื่นแปดพันห้าร้อยสูงร้อยสามสิบ แม่สาวจักปีสองปี
สองปี
อืมสองปีขาเพิ่นดีเนาะ
ขาดีแต่ว่าหางหางมันแมนเหยียบขาดตะหน่อย
โอ้หางขาดจะหน่อย โอ้เนี่ยเอาหางแม่เหยียบขาดจะหน่อยเด้อฝ้อยหาง เอา นี่ครับเป็นแม่นางประมาณสองปีนี่แหละครับ เอาหมื่นแปดห้าร้อยถูกถูกอืมเป็นตำนี้แต่หางเพิ่นขาดนั่นละเด้อแม่เหยียบจะหน่อย สมบูรณ์ดีครับนิ่งดีเชื่องดี เอาห้อยอันมานี่ เอาห้อยอันถูกถูกหมื่นแปดห้าร้อยเด้อนี่เด้อ เอาห้อยอันครับหมื่นแปดห้าร้อยบ่ สีแดงแดงนี่เนาะ
แม่นครับแม่
มีตำนี้แต่หางเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
อืมหางเพิ่นขาดแม่เหยียบแต่น้อยหมื่นแปดห้าร้อย เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สามสองสาม
สามสองสาม
เก้าเก้าเก้าสี่
เก้าเก้าเก้าสี่อืมเบอร์โทรเบอร์เก่าอยู่เนาะ
เบอร์เก่า
<laughs> ห้อยอัน
คนกับผู้เก่า
ห้อยอัน
ครับ
ผู้เก่าอยู่บ่
ผู้เก่าแหละ
อืมเอาห้อยอันจาก
<laughs>
กุชุ่มกุชุ่มยโสธรได้ตัวเดียวมื้อนี่
พุดชุ่ม ตัวเดียวครับ
มีตัวเดียวเนาะ ทางผู้ดีของผู้ใดนะสัน
นี่ของพยาบาล
ของผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดบ่หลายบ่
นี่แหละสองคู่นี่แหละ
อืมใช่ละผู้
ไปทางไหนบุ
ไปทางไหนละผู้ใหญ่บ้าน
ยับ
ห้อยอันว่าไปเลยบ่
ว่าไปเลยก็ได้
อืมเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ก็ สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
ครับ
ได้ลูกเดียว
ลูกแยก
ได้ลูกเดียวสองหมื่นสองแยกไปแล้วเนาะ
ดีแยกแล้ว
สูงเท่าไหร่ละครับบาทนี่
สูงร้อยสามสิบห้าสามสิบเจ็ดนี่แหละ
ร้อยสามสิบห้าสามสิบห้าบวกเนาะ บือลึงได้แข้งขาบ่มีตำนี้
บ่
บ่ ของพ่อผู้ใหญ่นี่นะ
เออ
อืมเอาบ่มีตำหนิหยังเลย อ่าไม่มีตำหนิอะไรเลย สองหมื่นสองนี่นะ
สองหมื่นสอง
อืมเอาบ่มีตำหนิเด้อเอาได้ลูกเดียวนี่ครับอืมเชื่องดีเชื่องดีเป็นตะเลี่ยงอยู่ ของผู้ใหญ่บ้านเออห้อยอันนี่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 เอา นี่แหละครับเอา อ่า สองหมื่นสองนะครับเด้อตัวนี้ นี่สองหมื่นสองครับอืมสองหมื่นสอง อืมบาทนี่เงี้ยวๆนี่เด้บาทนี่
หมื่นสี่
สองหมื่นสี่ ได้ลูกมาสองแล้วบ่
วันนี้แหละครับ
อืมเอาโอ้คือเงี้ยวครับเสียตัวนี้
เอื้อยตัวนี้
โอ้เป็นเอื้อยตัวนี้อืมได้ลูกสองเนาะ
แมน
เงี้ยวขนาดเลยสูงประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบบวกอยู่เนาะ
สี่สิบบวกแข้งขาเงี้ยวเลย
ยาวไง
บือลึงทั้งใต้ได้
ยาวไงตะกี้ก็สามหมื่นกว่าพุ่นแหละครับ
อืมเงี้ยวใหญ่เลย อืม เดี๋ยวนี้เหลือสองหมื่น
สองหมื่นสี่พันต่อได้อีก
สี่ อืม จากสามหมื่นกว่าน่ะ เอาห้าสิบลดลงไปสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเรียบดีเด้อนี่เอา แม่ลูกสองนะครับเด้อแม่ลูกสองโอ้คือนิ่งดีเลยนี่แม่
เอาอยู่บ่
นิ่งดีนิ่งดีเอา เบอร์โทรไผแล้วครับบัดนี้
เบอร์โทรเก่าก็ได้
เอา
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สามสองสาม
สามสองสาม
เก้าเก้าเก้าสี่
เก้าเก้าเก้าสี่
ครับ
อืมสองหมื่นสี่กับสองหมื่นสอง
ครับ
อืมอันนี้ลูกเดียวอันนี้ลูกสอง
แม่น
อืมเบอร์นี้ห้อยอันคือเก่า
ว่าอันนี้เขารับประกันคุณภาพ
อืม รับประกันคุณภาพ
ครับอยู่ไก่ทรงฟรีเขา
อยู่ไกลส่งฟรี
ครับผม
คุยถือกันอยู่ไกลกับไป
อยู่ไก่ดึกก็ไปไปท่วมปลูกข้อกับปลูกซอยพร้อม
อืม อืม เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับ
อืมเอา
ไป
อ่ะขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเด้อเอาขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชม นะครับตลาดอำเภอหนองพอกนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดมีทุกวันจันทร์นะครับเด้อ เอายามมื้อเช้าวันจันทร์นะครับพี่น้องยังไม่ชมมาเลยครับขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับสวัสดีครับ